You, you know, you have a very similar thing with President Xi of China and Taiwan, but I don't believe there's any way it's gonna happen as long as I'm here. We'll see. He told me, I will never do it as long as you're president. That's President Xi told me that. And I said, well, I appreciate that. But he also said, but I am very patient, and China is very patient. I said, well, that's up to you, but it better not happen now.
ทรัมป์บอก Fox News ครับว่าสีจิ้นผิงบอกเขานะว่าตราบเท่าที่ทรัมป์ยังเป็นประธานาธิบดี จีนจะไม่ยึดไต้หวัน ทรัมป์บอกผมขอบคุณ แต่ว่ามันยังไงนะ แต่สีจิ้นผิงบอกทรัมป์ด้วยว่า แต่ผมนี่เป็นคนอดทนนะ ผมรอได้ ทรัมป์ก็เลยงง ทรัมป์ก็เลยบอกต้องคอยดูว่าสีจิ้นผิงหมายความว่ายังไง ที่บอกว่าตราบที่ผมยังเป็นประธานาธิบดีจะไม่ยึดไต้หวัน แต่ว่าเขาอดทน ผมว่าทรัมป์งงมาก เพราะภาษาซับซ้อน ลึกซึ้งและวกวนอย่างจีนนั้นยังไงยังไงทรัมป์ก็ไม่เข้าใจครับ เราอ่านความหมายของสีจิ้นผิงคงรู้นะว่าผมอดทนแปลว่าอะไร